โอเคครับก็สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมภูมินะซึ่งวันนี้อยู่ในเกมของ Escape the Obby Market ซึ่งเป็นการหนีออกจากร้านค้าทุกคนซึ่งมันก็บอกว่าในที่เนี่ยมันเกิดเรื่องบ้าซึ่งไม่รู้ทุกคนเราต้องหนีให้ได้ทุกคน ซึ่งคลิปเนี้ยผมจะไม่ยอมแบบว่าไงไม่ตายประมาณทุกคนเคครับดูกันดีกว่า พยายามจะเล่นให้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ตายง่ายๆทุกคนครับ เริ่มมาเลย เอาอะไรเนี่ย เริ่มมากับตายแล้วมั้งเนี่ยฮะโอ้โหง่ายอยู่ง่ายโอ้ยเอาคือทุกคนเมื่อกี้เป็นการแบบเป็นมุกทุกคนเป็นมุกเป็นมุกเป็นเป็นมุกจริงๆทุกคนไม่ได้แบบจริงจังทุกคนเมื่อกี้นี้ เออ ก็อย่าใส่ใจทุกคนเมื่อกี้มันเป็นแค่มุก เอเป็นมอม้าสระอุกอไก่ครับเป็นเอ้ยมอมอม้าสระอุขอไข่ครับ มุก มาเรียกว่าแบบ เออ มันก็ไม่ได้แบบอะไรมากทุกคนก็เมื่อกี้มันก็เป็นการพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆเอากลับมาที่เดิมนี่ไงวะเนี่ยโอ้โหเอาเอาแถมตั้งนานแล้วเออ มาเล่นกันต่อเลยทุกคน ก็เออเก็บไปเก็บไปเอาทางไหนไปได้ทางไหนไปไม่ได้โอเคผมไปทางนี้ไปได้โอเค let's go ซึ่งทุกคนอีกไม่นานผมใกล้สอบทุกคนผมก็เลยกันมาว่าไงผมต้องรีบมาทำเพื่อตัวอ่านหนังสือสอบทุกคนประมาณนั้นก็เลยต้องรีบมาทำก็เป็นหลายคนมารีวิวหมดเลยทุกคนนะไอ้รู้จักกันเป็นเขาชื่อเดนิสแล้วก็เป็นคนสร้างแฟตครับเป็นตำนานเลยอีกหนึ่งคนเลยในการสร้าง obby ทุกคนโอเคครับไปกันต่อ ก็โอเคมันเป็นหลังโรงงานซึ่งก็ไปมามาว่าเออเป็นที่ปั่นไฟจะประจำโรงงานโอเคได้ทุกคนก็มาต่อดีกว่าทุกคนก็เป็นเกมก็มาต่อเป็นเป็นไฟฟ้าทุกคนซึ่งผมจะไม่โดนมันแน่นอนนะจ๊ะมันก็ง่ายเกินให้เด็กดูวามาเล่นเถอะงั้นนะบอกแล้วผ่านไม่ง่ายอย่างฉลุยฉลุยฉลุยโอเค บอกด้วยว่าอ่าต่อไปนี้จะเป็นการจริงจังไม่เป็นมุก ไม่มีคำว่ามุกเออทุกคนแบบไม่มีแล้วเออเอาเป็นทางไปด้วย ก็ข้างหน้าก็เป็นไฟฟ้าเป็นโรงเก็บทุกคนโอเค let's go baby let's go baby let's go ไม่โหมันเกือบโดนแล้วเมื่อกี้โอเค ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรยากกับมันนะจ๊ะทุกคนเราก็ต้องโอ้ยเอามามาห้องน้ำวะเนี่ยฮะ เก็บเหรียญแป๊บ ก็เปิดได้ปะนี้ ไม่ได้ มีชักโครกใช่ปะอันนี้หนึ่งเหรียญอยู่ด้วย เก็บเหรียญครับเก็บเหรียญ มีรู้ด้วย โอ้โหท่อระบายน้ำอีสกปรกว่ะ โอ้โหทำไมอะทำไมยังไงวะอันนี้ ให้เลือกดูที่ถูกต้องเหรอ ผมก็เลือกถูกใช่ไหมอันเนี้ย อีมีแต่เศษอะไรสักอย่าง โอ้โห ตามท่อระบายน้ำ อีมาก อีมาก โอ้โหสุดยอด โอเค มันดูแบบดูสกปรกมากเลยทุกคนแค่เดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งกันทุกคนนะ เดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบครับ แอลขี่เป็ดขี่เป็ด อ๋อ ไม่ใช่เราแบบกระโดดข้ามเนี่ยผมควรนึกว่าอะไร เป็นงานยากใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โอเคง่ายอยู่ง่ายอยู่ เป็นการขี่เป็ดนะทุกคนโอเคครับ เอาเหรียญอยากได้เหรียญเอาโอเคกลับที่เดิมไปแล้วอะ เป็ดพาฉันไปสู่ฝั่งฝันให้ได้ โอเคดีมากดีมากดีมาก แต่ถ้าแบบโดดไปก็จะตายเพราะมันมีหนามอยู่ทุกคน อ่ะทุกคนเราอยู่บนรถไฟเลยทุกคนซึ่งก็ผ่านมาไม่กี่ด่านแล้วทุกคนก็ไปทุกคนนะจ๊ะ โดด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 แล้วโดดโดดง่ายเกิน นี่อะไรอ่ะ เมื่อคืนไงพ่อใจอันนี้มันแบบคนรวยเหรอ แบบ พูดไม่พูดไม่ถูกอ่ะไม่เคยไงเสื้อผ้าเหรออ๋อเป็นเสื้อผ้า เอานะเอาทุกคนนี่ก็เป็นแบบ เราเลยทุกคนให้เราไปเองทุกคนอ่ะไปกันเลย let's go โอเค มุ่งหน้าเข้าสู่ การจบด่านนะคะก็ station หน้าก็ให้ทุกท่านระวังด้วยนะคะเพื่อเป็นการ อ่าปลอดภัยที่ทุกท่านเก็บมือของท่านออกจากรางรถไฟเพื่อไม่ให้เป็นการติดและก็เป็นอันตรายต่อมือของท่านนะคะผมค่ะ โอเคคนเราใกล้ถึงแล้วทุกคนถึงด่านที่สิบเก้านะ มาแล้วมาแล้วผมจะไปเล่นต่อแล้ว ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับไอไอหัวโล้นแล้วเพราะว่ามันพาเรามาไกลมากทุกคนนะจ๊ะ อ่าอันนี้อะไร อะไรวะเนี่ยโอ้แพงเกินไม่ได้แล้วโอ้ ของฟรีๆก็มีไม่ให้ซื้อ มาซื้อของแพงๆลูกลูกกูจะชอบเขาได้คน Roblox ไม่มีคนสร้างสิ หาของแพงๆมาให้คนเล่นเนี่ยฮะคนเล่นซื้อเนี่ยคนเล่นคนเล่นก็หมดคนเล่นก็ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่เลยเนี่ย เฮ้ย และคนนี้แบบกำลังปีทุกคนเราเรากำลัง จะใกล้ถึงเราจะออกได้แล้วจากซูเปอร์มาร์เก็ตแต่มันซูเปอร์มาร์เก็ตจริงเหรอครับเนี่ยทำไมมันแบบไกลมากอ่ะเออ โอ้โห นึกว่าเหมืองแร่โอเคง่ายๆผมไปรับเหรียญตราแล้วก็ปิดคลิปเดี๋ยวทุกคน อ่ะปิดเลยแล้วกันเนาะแล้วก็สำหรับคลิปในการเล่นเกมอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวซูเปอร์มาร์เก็ตสุดบ้าคลั่งทุกคนก็เป็นเกมที่ อ่าผมนึกว่าเป็นเหมืองแร่อ่าแบบใหญ่มากโอ้แบบมีรถพูดเต็มไปหมดเลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายอย่างพอดีเลยนะครับครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเดี๋ยว